บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆท่านนะครับ FC กินข้าวเลยมันก็ไม่ใช่นะครับผม มันก็ต้องทำงานก่อน นี่ก็ เดี๋ยว เออ เอา ระบบไฟเราทำใหม่นะ เดี๋ยวระบบไฟเราทำใหม่ เราจะเอาแบบใหม่นะครับผม ตั้งใหม่ เพราะว่า สายนี่ไม่รู้สายอะไร สายอะไร โดย เดี๋ยว พรุ่งนี้ฮะ พรุ่งนี้ระบบไฟให้เสร็จ แล้วก็วันนี้ขัดพื้นนะครับผม เดี๋ยวไปขัดพื้นนะครับผม เอาเครื่องขัดนะครับผม เดี๋ยวจะบ่ายเอาเครื่องขัดมาขัดพื้นเอาเคลียร์นะครับผม รอ จะมีเสื่อน้ำมันส่งมา แล้วก็ขัดแล้วก็ เอาเสื่อมันมาปูนะครับ แล้วก็พวกเตียงพวกอะไรก็ตามมานะครับผม FC นะ ระบบไฟก็พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ ระบบไฟเสร็จแล้วก็พื้นเสร็จ ปูเสื่อน้ำมันเอาเตียงมาที่นอนมา ให้น้องเขามานอนได้เลยนะครับผม ใจเย็นครับ FC นะ ใจเย็นครับผม ใจเย็น รับรองว่าเซอร์ไพรส์ บ้านหลังนี้เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม หลายๆอย่าง
บ้านหลังนี้เซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน FC ก็กดติดตามแล้วกดติดตามปุ่มติดตามเลยนะ FC นะ รับรองว่า คาดไม่ถึง ไม่ถึงคาด จริงๆ
นนท์ค่อยซื้อน้ำโค้กมาไปกินเลย
เออ ดี เออ ซื้อเนี่ย กินก่อน
ซื้อนะ เงินจะหมดแล้ว หมดก็คือหมด
มันก็มาถึงเงิน แล้วก็ต้มมาม่ากินไข่เคยวันนี้ เราคุยง่ายอยู่ง่าย ยากเลย หมดเรื่องธรรมดา
มีก็กิน
อะไรไม่หมดเหรอ ชีวิตเราจะหมดสักวันหนึ่ง
อะไรนะ
ชีวิตเราก็จะหมดวันหนึ่งอะ เอาอะไรอะ มันวัดหรือเปล่าวะ ยอดเลย วันไหนวันนี้บอกสิ เอาเนี่ย หิวข้าวดิ หิวข้าวแล้ว เนี่ย ซื้อแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวรอหน่อย
จ้า เดี๋ยว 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 กลัวไฟดูด
อ่ะ ไม่รู้หรอก อยู่ใกล้เครื่องไฟพูดเลยเหรอ กดไว้
พี่บ่าวก็ให้กดไว้นะคะ พี่บ่าวไปหาของ
เออ กดไว้สัก 1 ชั่วโมง
โอ้ย เมื่อยแขนนะพี่มาหา
เดี๋ยว เอาดีก่อน
แขนค่อยยิ่งไม่ค่อยดีอยู่แขนพิการข้างหนึ่งเฮ้ย
แขนมันนี่ แขนมันนี่
ทำตาโลเลย
แขนนึกว่าท่อนเหล็ก
คือมาหาแกล้งนะคะ FC ให้เราจับ1 ชั่วโมง อีกมือข้างหนึ่งก็ถือกล้อง อีกมือข้างหนึ่งก็กด จนเมื่อยแล้วเห็นเจ้าก็ได้
แขนนึกว่าอะไรนึกว่าท่อนเหล็ก
ได้กินหมาเด้อระวังหมาไม่กินไก่เด้อ
ฝาเท้าอยู่
ได้ยัง
เอ้ย ไป นั่นวะ
นี่ก็เป็นการปิด แผ่น ก่อนพักนะครับทุกท่าน สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับทั้งสองห้องเลยเนาะ สวยงามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ปลื้มใจ หลังจากนี้ก็ให้น้อง เก็บทำความสะอาดแล้วก็เขามาอยู่เนาะ ขัดข้างในเก็บด้านในเล็กๆน้อยๆ ตัดให้ลูกพี่โยกี้ก็ ทำการ ระดมยิง
จบภารกิจ ปิดฝาผนัง
เสร็จสิ้น
ปิดห้องแล้วครับ
เสร็จแล้วเนาะ จังได้กระจบวันนี้เนาะ
จบแล้ว โอเค เนี่ยนอนสบายแล้วเนี่ย
ว่าพี่บ่าวจะวางกำดักอีกหรือเปล่าจะตบใส่นะ พี่บ่าวจะตบนะ
ผมไม่จับบันไดให้อ่ะมองง่ายๆอ่ะ
เจ้าคิดเอาว่าเขาไม่จับบันไดให้เจ้าได้ไม่ตบ ก่อนพักกินข้าวเที่ยงนะคะ
เออเดี๋ยวปะ เหล็กมันนิดนึง
พี่บ่าวบอกว่ายิงไม่เข้า
เอียงหน่อยนึง
เฮ้ย เอเล่
หลังจากทำตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อนะฮะทุกท่าน
เอา ยิ้มได้ปะ
มีแผนเยอะเหลือเกินนะครับ มีแผนเยอะเหลือเกิน จะทำอะไรก่อนยังงงเลยตอนนี้ แต่หลักๆก็เน้นให้ห้องให้น้องเข้ามาอยู่ก่อนเนาะลูกพี่เนาะ
โอเค รู้เรื่อง
ได้ป่ะ
จบแล้ว
กรึบกรับป่ะ
โอเคครับ
สุดยอดนะทุกท่าน
จบแล้ว กั้นห้อง
เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นกระบวนการ
ถือว่าสมบูรณ์แบบ
ทั้งสองห้องเลยเนาะ นะ ทั้งสองด้าน
ต่อไปอาจจะมี เอ้า เราดูตอนต่อไปแล้วกันนะครับผม
อย่าเพิ่งพูด
เพิ่งพูด เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนว่าเราได้ทำอะไร ความหมายของมันนะครับ <laughs> เราออกกัน สวัสดีครับ ยัง